สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ครับพี่น้อง พี่หลาเพิ่นมาเพิ่นเทียน เศร้าเช็คแหละครับ ตอนนี้ผมมาหา ตามใจลูกบ้านก่อนลูกบ้านที่ฮอด สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เรื่องนี้ออร่าเนาะหน้าตาสดใสเนาะเดี๋ยวเนาะ
อ่ะ อ่ะ
หน้าตารอสดใสขนาดช่วงนี้เนาะ
โอ้ยคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย
คือเก่านั่นล่ะ
สาวแหล่คือมาแห้งเลยเดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใดกระแสครับ
เอาไอ้เป็นคนไลฟ์สดของช่องไงนะ
เป็นไดกระแสเป็นได
โอ้ยเจ้าย่องขนาดเนี้ย
เห็นบ่
เออ พระเจ้าย่องว่าฝากความพระเอกต้นเด้อว่าซะ
ครับว่า
เอาอันไปย่องพระเอก น้ำโชคแน่โชคชัยแน่
อ่า ลูกไส้ลูกไส้
พอพระเอกโชคไหมที่ร้อง
ลูกไส้ลูกไส้น้ำโชค
นั่นแหละร้องคู่กันนั่น
<laughs> ลูกไส้ลูกไส้
นั่นร้องคู่กันนั่น
นั่นล่ะลูกไส้
เขาเจ้าฝากให้ต้นไปย่องให้แน่เขาเจ้าไปย่องต้นเนาะ
เอา เพิ่นย่องโชคหลายก็ต้นอยู่
บอต้นเนี่ยท่อมต้นครับ
อ๋อหมอ
เป็นยังไงโอเคโอ้เดี๋ยวนี้ออร่าน้องชายเขาออร่าขนาดนี้ส่งนี่
ผมก็ ย่อง กะเสียงกะน้องเขาไปหลายก็อยู่น้องเขาดีกว่าหลายอยู่
บอท่อมตัวครับ เดี๋ยวก็วันท้ายไพ่รักหรอก
ฝากเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับฝากดันซอยเชียร์ให้แน่นะครับผม
โอ้โห
นะครับศิลปินน้องใหม่นะครับฝากแน่พี่น้อง
ไปสะดอก คัก ครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณหมอน
สวัสดีค่ะ ช่องคนเจ้าชู้
จำได้ไหม เมื่อเดือนสองเดือนก่อนที่หมอนมาไม่นาน ที่พี่ด้านหน้าด้านวิ่งตามห้องน้ำหนู
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ที่
เป็นรักแรกพบของเราใช่ไหม
รักแรกพบ
หมายถึงกับ YouTube ช่องนี้
แมนใช่เดี๋ยวลูกบ้านก็เป็นเรื่องอีก
อ๋อ เป็นช่องนี้แล้วเราก็แล้วหนูไปเข้าห้องน้ำตรงนู้น
แล้วหนูจะเข้าห้องน้ำไหม
พี่ก็เลยเดินไปส่ง
แล้วหนูจะเข้าอีกไหม
วันนี้ยังไม่ได้ไป
บอกด้วย จะ
จะตามรอยเก่าเหรอ
ไปดูแล ไม่จะดูแลเพราะมันมืด
อ๋อ
เป็นห่วง
แล้วจำได้ไหม วันนั้น ตรงเนี้ยมันจะมีผู้ชายเสื้อขาว
ตอนนี้มีแต่ผู้หญิงเสื้อขาว
นี่ไง นี่จะมีชายเสื้อขาว
ปวดพวกแมนแล้วเธอเป็นคน พี่น้องครับปวดพวกโม่แต่งนางจำได้ดีมากเลยคนนี้
จำได้ไหมจำได้ไหมมันจะมีผู้ชายเสื้อขาวอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยเออมูเซียวบอสเซียวบอส
ที่มันเหล่าสายไฟเนี่ย
สร้างมันถอดเซียวบอสเซียวบอส
เดี๋ยว
บ่มีดอก
จำหนาเราได้อยู่เด้เราสิมาเบิ่งเฮาบ่อยากรู้อะอยากรู้ว่า
มึงนะ กล้องคนมาไม่ตรงปกไม่ตรงปก ควร น้องน้ำครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็เห็นกันอยู่กินสารยังสอดมาพี่มันโพดพวกม่วงหมักแตง
ใจฮักเนาะ ใจฮักก็ นำไปนำหมอลำจนเขาเจ้าว่า
เสืออยู่เสืออยู่
อันของบ่ขายติแม่ค่ะ
มึงนะคือเป็นตาแพงทำไงเอาปออยู่นะ
ของบ่ขายนำเบิ่งแต่หมอลำ
ฮะ
ฮะ
แค่ซื้อบัตรก็มาถ่ายรูปซื้อๆ อ้าว แบบนี้ก็มี
ไปยโสจ้ะ
ป้า
เดินห้างไกล
แนวนี้ก็มี ป้า
เพราะว่าซื้อบัตรเข้ามาแล้ว
ซื้อมาถ่ายรูปซื้อ
ซื้อบัตรยอมลงทุน2 คนคือ360 บาท ถ่ายรูปแล้วก็กลับ
อัศจรรย์อุ๋งอิงฟีเวอร์
แสดงว่าบ่ได้เมืองเลย
บ่ได้เบิ่งเลยอีหลาบ่ได้ร้องเพลงจ้ะ
ประตูเปิดแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
ปลอดฝนนะครับ
สายตาคู่นั้นสุดยอดแล้วลูกบ้านเขานอนรับแล้ววันนี้
เขาเรียนมา 7 มือรอดทั้ง7 มือเลยครับปลอดฝนทั้ง 7 มือเลย
คลิปนี้จะบอกให้คลิปนี้ที่พี่ได้ครั้งแรกนะได้จากอุ้ง
เนาะ
เท่าไหร่ฮึ
อิงได้จากอุ้งอิงเยอะมากแสน ก็ไม่ใช่
หมอนอิง
หมอนี่ แสน
50,000วิวหรือเปล่าวันนั้นที่เราคุยกันแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
แสน ใช่ไงก็ตอนเขาบอกว่าถึง50,000จากนั้น พี่น้องครับ <coughs>
เอ้ยน่ารักจัง
วายคือเป็นตาแพงเลยนะ
น้องโซเฟียหรือเปล่าเนี่ย
เอา
เข้ากับพี่ลำเพลินเลยลำเพลิน4 ขวบจะเข้า5 ขวบ
เอาคือเอาปอใส่บัตรนี่
อิงเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวด้วยนะครับ อันนี้คือเพจจริง ๆ ของน้องอุ๋งอิงเลยนะครับ ทุกคนครับ
ติดตามตลอดเนาะพี่น้องกำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
คุณดูเท่าไหร่แล้วนั่นปิ่น
1,500ครับ
โอ้เดี๋ยวแชร์เพจอุ้งอิงเพจจริงเพจเดียว
พี่น้อง
จ้าจับมือครับมีผู้ใดถึงเรียนน้ำอุ้งอิงบ่อยู่เนี่ย
ลางาน30 มื้อตัว
โอ้40
ใจก็อยากล่าอยู่เด้30 มื้อแต่ว่ามื้อนี้บ่ถือเลขก็เลยบ่ได้ล่า โอ้ย
จ้ายังมาเลยครับ
โอ้ยมาแล้วครับหญิง
ปาด แฟนคลับเป็นแต่ขึ้นฮอดเพิ่น
มาแล้ว กำลังเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ
มาแล้วตีมาแล้ว
มา คักแท้
ป๊า
ป้าได้ลอตเตอรี่30 ใบ ตรงนี้ได้ลอตเตอรี่10 ใบ
ท่านได้เห็นหยังอยู่ได้มาไล่แล้วพี่น้อง
โอ้สุดยอดได้ลอตเตอรี่แล้ว
เรามาล้ำลึกกันครับล้ำเลิศเพราะไม่ล้ำเลิศ <laughs> ล้ำลึก
ยูทูบ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะคุยกัน
วันนี้นะครับเป้าหมายคนดูในเพจนะครับ 3,000 คนครับผมพูด 3,000 คนมา 3 วันละ
<coughs> ที่มาถ่ายนี่ไม่ใช่ถ่ายเพราะลูกบ้านนะจะมาขอบคุณหมอนอิงจริงๆที่ทำให้พี่ได้ถึงแสนจริงๆ ที่นี่แหละที่นี่แหละ จริง
ที่นี่
ด้วยความด้านหน้าไม่ใช่ <laughs> ด้านหน้า วันนั้นหนูจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ไม่น่าได้หรอกพี่ตุ้ยแกใจดีเห็นเดินดุ่มๆไปคนเดียว
เมาได้เต็มที่
แงนที่กลัวไม่ได้กลัวโดนอะไรนะกลัวหนูไปทำร้ายคนอื่นเขาอายเลยฝ่าวแลนน้ำน้องมือน่ะเนาะ
โอ้แมน
จนหอดมันไปซื้อน้ำโอ้
ใช่
พี่น้องนี่นะครับรักแรกพบครับ โอ้ย
เป็นที่แรกที่เรา
เป็นไงกี่เดือนแล้วมัน
เจอกันกับกล้องตัวนี้
ยังไม่เคยถามเลยกี่เดือนแล้วมาอยู่นี่
ไม่ได้นับเลยอ่ะมีนาเมษา
ถึง 3ยัง 2ได้ไหม
ก็3 เดือนเกือบจะเข้าที่4แล้ว
เอาขึ้นเร็วแท้ คือจังหากับ30,000ปวดปวดก่อนจะไปแล้วบอกลูกบ้านหน่อยนิดนึงเขาจะได้นอนหลับ
ฝันดีนะคะ
เสียงสองอีกแล้วตาย นี่ครับพี่น้อง ตอนไหนไลฟ์สดคนเบิ่งบ้านสองประมาณ2,000เขาเจ้าถาม พาไอ้กัดบ่ไปหาหมอบ่คลินิกบ่
หือ เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพิ่นอันคือว่าฝีบ่
คอเป็นฝีใหญ่มากแล้วก็มันกำลังจะอักเสบมันมีน้ำเหลืองไหลออก
อ๋อหมอเขาวางไดบัดนี้
หมอโรงบาลใหญ่นั่นแหละค่ะแต่ว่าแกมาเปิดคลินิกแกบอกว่าแกจับแล้วแกส่องดูแล้วมันต้องไปโรงบาลใหญ่เพราะว่ามันขวำเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดแดงไหมจ๊ะมันบ่สามารถที่จะกรีดได้
อืม ต้องไปโรงพยาบาลใหญ่บ่ อืม ว้าย อืม <laughs>
มันบ่สามารถที่จะกรีดได้
อืม อืม
เลาน่ะกรีดให้ได้อยู่แต่ว่าต้องไปเฮ็ดอยู่โรงบาลเฮ็ดอยู่คลินิกืบ่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถึงเส้นเลือดใหญ่มามันจะบ่มีตัวห้ามเลือดแหมจ้ะมันต้องเป็นโรงบาลใหญ่เท่านั้น
อ ม อืมมันอันตรายเนาะว่าไงรอด
จ้ะเพิ่นก็เลยให้เอาน้ำเกลือล้างให้กลับมาเอาน้ำเกลือล้างก็ให้น้องจอยเฮ็ดเอาน้ำเกลือล้างเช็ดแล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดไว้ห้ามเปิดเลาว่าเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มติดเชื้อแล้วถ้ามันติดเชื้อปุ๊บื
อืม สุดยอดเลย อืม อ ม
มันถ้ามันเข้ากระแสเลือดแล้วมันสิไข้สูงแล้วมันสิเฮ็ดให้ช็อกเลาว่าแล้วมันสิรักษายากถ้ามันเข้ากระแสเลือดเลาว่าจั่งซี้
อื ม เอานี่ครับแอดมินปุ๊บปั๊บดูแลครับสุดยอดเลยเอาแอดมินปุ๊บปั๊บสุดยอดเลย
บ่หนูก็บ่เห็นหนูก็
อืม
บัดยามไลฟ์สดหรือถ่ายอิหยังจั่งซี้ก็สิอยู่นำ
อืม งาน
พี่บี้คอนวอยแต่ว่าบ่เห็นล่ะแหม
มันก็บ่ค่อยเห็นอ้ายก็บ่ได้เห็นคือกันเด้
บัดนี้เลาย่างขึ้นมาพอดีหนูย่างเข้าไปใกล้ใกล้มันก็เลยแบบ
บ่ อื
มันเป็นโบ๋ๆแหม
ม อือ โอ้มันเป็นมันอะไรบ่
รูปหนูลบรูปออกแล้วหนูอั่น
โอ้ยเอา อย่าบอกพ่อ
หนูเห็นหนูก็เลยถามเพิ่น
นี่ โอ้ยบอกซะนั่นนี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยปุ๊บปั๊บครับ
โอ้ดีใจด้วยนะครับใครที่ถูก30นะครับ
เป็นแต่แซ่บเลยนะ
อร่อย
เอออร่อยจริง
ดูกลุ่มบ้านช่าง
มีบ้านชังด้วยเหรอตอนนี้เรามีบ้านชังด้วยเหรอ
บ้านช่าง
อ้ายกับเป็น FC หมอนอิงไงไปตามเบิ่ง cover ตลอดเลยไหมพวกคนอย่างมา เอาบ่อยากเชื่อว่าร้องเพลงแนวนี้ไหม
อะไร
อันถามจริงคิดนานไหม
คิดอะไร
คิดที่จะไปนั้นนานไหม
ไม่ได้คิดเพราะว่าเขาจ้าง
<laughs> อันนั้นคือเสียงจริงเหรอ
ก็ ใช่
ไม่อยากเชื่อ
ฟังเพลงอะไรไปฟังเพลงอะไรมา
ทุกเพลงอ่ะ
เนาะมีกี่เพลง
ไม่รู้แต่จำไม่ได้แต่ดูยันเป็นนางเอกมิวสิกอ่ะเก่าๆด้วยเยอะ
อ่า
โพดพวกเนาะแสดงว่า
ใช่ รู้จักกันกับพี่เจ้าของค่ายก็เลยไปช่วยเขา
อืม อืม นี่ครับน้อง ครับคือแสบแต่ละบัดนี้ คือแสบจ้ะ กล้วยทอดคืออย่างว่าหายวอ ขอบคุณครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปงานพ่อแม่ครับ ผู้ใดยังมาท่านเขากลุ่มพิษฝ่าเขาเด้อพี่น้องเด้อ15 16 17ครับ อัน รอบนี้ครับ180 บาทครับ17 18พบกับน้องโซเฟีย ครับ นี่ครับเบิ้งความฮอตนี่ครับ เอาไปกันครับ เบิ้งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อซอยหัตถยานสู่70,000 sub เนาะ ไปครับ บ๊ายบาย ผมไลฟ์สดผมกะผมเศร้าเลย